หลายคนที่เห็นชื่อร้านเราจัดเผ็ด อาจจะคิดว่า อ้าว ร้านอีสานธรรมดานี่นา แต่จริงๆ แล้วเราไม่ธรรมดาเลยครับ เราคิดทุกเมนูด้วยหัวใจ เอารสชาติแบบบ้านๆ ที่คุ้นเคย มาผสมกับไอเดียใหม่ๆ อย่างจานนี้ ขนมจีนน้ำยาทะเลนางฟ้าอ่าวไทย เราใช้ปลานิลสดที่เนื้อหวานนุ่ม กับปลาอินทรีเค็มเบาๆ เพิ่มมิติของรสชาติ เคี่ยวจนหอม เข้มข้นแบบน้ำยาบ้านๆ ที่มีดีเทล แล้วที่แซ่บไปอีกขั้นคือ ใส่ทะเลแบบไม่หวงของ มีกุ้งสด หมึกเด้งๆ และเนื้อปูหวานๆ ลงไปด้วย ที่นี่ไม่ได้เน้นเผ็ดอย่างเดียวครับ แต่เราเน้นจัดให้ถึงรส ด้วยวัตถุดิบดีๆ และการผสมรสอย่างลงตัว จัดเผ็ด คือร้านที่แซ่บได้แบบมีชั้นเชิง